ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Usedcar กาแฟนะคะวันนี้นะคะแฟร์จะพามาชมนะคะ Honda Civic 2 คันกันเลยทีเดียวนะคะ2สี2โซนขนาดนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำกับสีขาวนะคะตอนนี้นะคะเรามี Honda Civic 2 สีมาให้เลือกแล้วนะคะเรามาดูของตัวสีขาวกันเลยดีกว่านะคะตัวนี้นะคะเป็น Honda Civic นะคะ 1.5 RS นะคะตัวนี้นะคะอยู่ราคาอยู่ที่ 739,000 บาทค่ะ 739,000 บาทนะคะตัวนี้เป็นปี 17 นะคะไมล์อยู่ที่ 970,000 กิโลเมตรค่ะตัวนี้บอกเลยนะคะว่าได้ออปชั่นเต็มออปชั่นสวยมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไฟ Full LED ของเขาตรงนี้นะคะกระจังหน้าของเขานะคะเป็นกระจังหน้านะคะที่เป็นนะคะ ของตัว กระจังหน้าของเขานะคะตกแต่งด้วยพลาสติกสีดำนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะขับให้ตา Honda ที่เป็นโครเมียมนะคะเด่นขึ้นมานะคะกับตัวนี้นะคะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะกับ Honda Civic นะคะ FC 1.5 RS ตัวนี้นะคะ ท้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ7กช3274ค่ะตัวนี้นะคะเป็นล้อแม็กนะคะแม็กเดิมจากโรงงานเลยค่ะตัวนี้เป็นแม็ก two-tone นะคะแล้วตัวยางนะคะตัวยางบอกเลยนะคะเป็นตัวยางปีใหม่นะคะตัวนี้นะคะ เป็นยางปี 2021 เลยนะคะตัวนี้ได้ยางปีใหม่ไปเลยนะคะดอกยางเต็มดอกยางสวยๆแบบนี้เลยนะคะด้านข้างๆนะคะบอกเลยนะคะเป็นตัวกรอบกระจกข้างนะคะก็เป็น two-tone เหมือนกันนะคะดำขาวนะคะมีไฟเลี้ยวกระจกข้างด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะมีที่เปิดนะคะเป็นโครเมียมนะคะสวยๆแบบนี้เลยค่ะสภาพเดิมๆนะคะด้านหลังไฟทั้งสองฝั่งนะคะทั้งสองตัวตัวนี้นะคะเป็นตัว Civic เนาะเป็นด้านหลังนะคะก็จะออกแบบเป็นรูปตัว C นะคะเป็นตัว Civic นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ2อันนะคะตัวนี้เป็นตัว RS นะคะแต่เป็นตัวนี้เป็นตัว Civic เฉยๆนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะขนาดข้างนะคะเรามาดูตรงฝั่งของตัวสีดำกันดีกว่านะคะตัวนี้นะคะเป็นตัว Honda Civic นะคะ FC นะคะตัวนี้เนี่ยนะคะ 1.8 EL นะคะตัวนี้นะคะเป็นตัว ราคาอยู่ที่ 649,000 บาทค่ะตัวนี้นะคะเป็นรุ่นปี 2018 นะคะไมล์ 92,000 ค่ะตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะเครื่องโคมหน้านะคะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะสวยๆนะคะด้วยความเอกลักษณ์ของตัว Honda นะคะบอกเลยนะคะว่าไฟจะหลบเข้าไปแล้วก็มีกระชังหน้าพุ่งออกมานะคะตัวนี้กระชังหน้าเป็นโครเมียมค่ะเป็นกระชังหน้าเป็นโครเมียมนะคะรอยต่อระหว่างโครเมียมกับพลาสติก ใสพลาสติกแบบออกเงาเงาดำๆแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะคะตัวนี้นะคะได้ใกล้ทะเบียน7กม4290นะคะเรามาดูตรงตัวแม็กกันนะคะแม็กตัวนี้เป็นแม็ก two-tone นะคะแม็ก two-tone ของ Honda นะคะเป็นตัวใหม่ตัวเดิมเป็นตัวเก่าตัวเดิมเลยนะคะตัวนี้นะคะ ยางตัวนี้นะคะเป็นยางปี 2020 นะคะได้ยางปีใหม่ไปเลยนะคะไม่ ยางปีใหม่ไปเลยดอกยางลึกๆดอกยางเต็มๆแบบนี้เลยนะคะด้านหลังด้านตัวกระจกนะคะ กระจกตัวนี้นะคะก็เป็น two-tone เหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็น two-tone ของสีดำเหมือนกันนะคะแล้วก็ด้านล่างจะมีความเป็นสีดำด้านนะคะ ด้านบนจะเป็นสีดำเงานะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกุญแจ keyless นะคะ แล้วก็ตัวที่จับเปิดประตูนะคะเป็นโครเมียมนะคะอ่ะตัว C นะคะตัวนี้นะคะด้านหลังนะคะไฟ LED ไม่พูดมากทำเพลงนะคะ เพราะว่าเป็น ของตัว Civic นะคะ เป็นตัวเขาทำ มาเป็น signature อยู่แล้วนะคะ ให้เป็นตัว C นะครับเหมือนตัวอักษรตัว C นำหน้าของ Civic นะคะ ด้านหลังก็เป็นตรา Honda นะคะ ตัวนี้นะคะแบบบอกเลยนะคะว่าสวยมากๆนะคะ เครื่องจัดเต็มนะคะ ตกแต่งดีนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ กับตัว 2 ตัวนี้นะคะ Honda Civic นะคะ2ตัวนะคะดำขาวที่อยู่ข้างหน้านี้นะคะ อีกตัวนะคะ ราคาอยู่ที่ 600,000 ตัวขาวนะคะ ราคาอยู่ที่ 739,000 บาทนะคะ ส่วนตัวดำนะคะ ราคาอยู่ที่ 649,000 นะคะ หากใครสนใจนะคะ Honda Civic 2 ตัวนี้นะคะ สามารถติดต่อแฟร์มาได้นะคะ ที่เบอร์ที่แฟร์ทิ้งไว้ให้ได้ด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็นะคะเบอร์แฟร์ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ หากใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อแฟร์ได้นะคะ ติดต่อมานะคะ สำหรับใครถูกใจคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดใจกด subscribe ด้วยนะคะและสำหรับหลาย ๆ ท่านนะคะที่ชอบนะคะก็สามารถติดต่อมาได้สำหรับวันนี้แฟร์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ